ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ หญิงจะพามาปลูกผักชีนะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการเตรียมดินยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะค่ะ ก่อนที่เราจะมาเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกผักชีกันนะคะ เรามาดูว่าเราควรมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกาบมะพร้าวนะคะ หรือถ้าใครที่หากาบมะพร้าวไม่ได้นะคะ หรือซื้อสำเร็จรูปมาไม่ได้ก็สามารถใช้เป็นฟางได้นะคะ ตัวฟางตัวนี้นะคะ เพื่อใช้ในการ รองก้นของ กระถางนะคะ หรือตะกร้านะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นตะกร้าเนี่ยแหละค่ะที่เราจะมาปลูกผักชีในตะกร้านะคะ แล้วก็มีดิน อันนี้นะคะก็เป็นฟางค่ะ ที่จะใช้ เป็นตัวที่สามารถรองก้นตะกร้าก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวตอนเราปลูกโรยเมล็ดผักชีแล้วเราก็เอาคลุมดินอีกทีได้นะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นขี้วัวนะคะ เป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ใช้เป็นขี้ไก่หรือขี้วัวก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่เราสามารถที่จะมาปรุงดินได้เหมือนกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอ๋อ ลืมไปขาดไม่ได้ก็จะเป็นเมล็ดผักชีนะคะ แบบไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆอยากจะใช้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดผักชีนี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการปรุงดินแล้วก็ปลูกผักชีในตะกร้ากันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ในการเตรียมดินนะคะ เราก็จะใช้เป็นภาชนะเป็นตะกร้านะคะ ในการปลูก เพราะว่าเราสามารถที่จะเคลื่อนที่เอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ หรือใครที่มีพื้นที่บ้านน้อยนะคะ สามารถปลูกในตะกร้าได้นะคะ ถ้าไม่มีการยกล่องแปลงผักนะคะ ก็สามารถสะดวกสบายเลยค่ะ ปลูกในตะกร้าได้นะคะ มาดูขั้นตอนแรกกันก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาเนี่ยค่ะ เป็น อันนี้หญิงจะใช้เป็น กาบมะพร้าวนะคะ จริงๆเราสามารถนำไป แช่น้ำไว้ก่อนได้นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกแช่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยรดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ นี่ค่ะลองไปเลยค่ะเยอะๆได้เลยเราจะได้ไม่เปลืองดินนะคะ เดี๋ยวพอเราเอาปุ๋ยมูลสัตว์ใส่เข้าไป มันก็จะมีการย่อยสลายนะคะ แล้วก็สามารถ เก็บกับความชื้นของดินได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ลองก้นไปเลยอย่างนี้นะคะ เสร็จจากนั้นเราก็ นำ ปุ๋ยมูลสัตว์นี้นะคะ มาโรยค่ะ ให้ทั่วเลย โรยลงไปนะคะ เพื่ออะไรคะในการโรยอันนี้เพื่อที่จะ ไอตัวปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยค่ะ มันมีคุณสมบัติสามารถที่จะไปย่อยสลาย พวกเศษใบไม้เศษอย่างเงี้ยค่ะ เศษใบไม้กิ่งไม้หรือ กาบมะพร้าวได้นะคะ เราก็ใส่ไป ก็ใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะ นี่จะไม่บอกว่าปริมาณเท่าไหร่ก็กะเอานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปชั้นแรกก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ลงไปแล้วนะคะ เราก็นี่ค่ะนำดินนะคะนำดิน ใส่ลงไปเลยค่ะ ดินนี้เราจะซื้อสำเร็จมาก็ได้ หรือเราจะเป็นดินที่เรานำมาจากการหมักของใบไม้ได้ยิ่งดีนะคะ นี่ค่ะ หรือจะเป็นดินสำเร็จรูปก็ได้ ใส่ลงไป ชั้นแรก ลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราใส่ดินลงไปจนทั่วแล้วนะคะ มิดกาบมะพร้าวแล้ว เราก็นี่ค่ะนำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านทั่วไป หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์นะคะโรยลงไปให้ทั่วอย่างนี้เลยค่ะโรยไปรอบๆนะคะให้ทั่วอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้พอดีพอดีนี่แค่นี้พอค่ะ จากนั้นเราสามารถนำดิน นี่ค่ะ กลบปุ๋ยอีกทีได้เลย เราทำแบบง่ายๆนะคะ สูตรไม่ตายตัวค่ะ แต่สูตรนี้สามารถที่จะปลูกพืชปลูกผักได้งามแน่นอนค่ะนี่เกลี่ยดินไปทั่วๆอย่างนี้นะคะจากนั้นให้เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจริงๆอยากใส่มูลสัตว์เพิ่มอีกก็ได้นะคะ ก็โรยไปหน่อยนึงแต่ก็เอาดินทับหน่อยนึงนะคะค่ะ เสร็จแล้วก็ หรือใครไม่ใส่เพิ่มก็ได้ไม่เป็นไร ก็นำปุ๋ยอินทรีย์นะคะชั้นต่อไปเนี่ยเราจะไม่โรยทั่วอย่างนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมที่จะปลูกผักชีแล้ว เราก็จะให้มีเทคนิคในการโรยไปข้างๆอย่างนี้ค่ะโรยไปข้างๆเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เวลาต้นผักชีงอกขึ้นมาแล้วเขาจะไปโดนกับปุ๋ยโดยตรงนะคะ ไม่งั้นก็จะทำให้ตัวของผักชีต้นผักชีเหี่ยวได้นะคะเราก็โรยไปข้างๆให้เขาไปดูดซับปุ๋ยด้านข้างแทนนะคะให้รากเขาขยายไปนะคะ ก็โรยไปประมาณไม่ต้องเยอะมากค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเราโรยเมล็ดเราก็จะโรยประมาณบริเวณตรงนี้นะคะค่ะเราก็นำดินนะคะ กลบเลยค่ะนำดินนะคะ กลบไปเลยค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อเดี๋ยวเราโรยเมล็ดไปแล้วเดี๋ยวเราจะโรยดินอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะเอาฟางเนี่ยค่ะคลุมนะคะ จากนั้น เมื่อเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำเมล็ดผักชีเนี่ยค่ะ มาโรยได้เลย ขออนุญาตถอดถุงมือก่อนนะคะ นี่นะคะ เมล็ดผักชีนะคะ อันนี้หญิงใช้ไปตะกร้าหนึ่งแล้วค่ะ ถ้าปลูกไปหนึ่งครั้งแล้ว นี่เมล็ดผักชีนะคะ ก็ถ้าเราโรยถี่มากนะคะ ต้นเขาก็จะไม่โตนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องโรยพอดีพอดีนะคะ ให้ทั่วๆนี่ค่ะ โรยไปอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้เมล็ดผักชีงอกเร็วก็สามารถนำไปแช่ก่อนได้นะคะ หรือไม่ก็นำมาทุบก็ได้นะคะ ให้เม็ดผักชีแตกนะคะ ก่อนนำมาโรยแต่นี่ก็เอาสะดวกอะค่ะ ก็โรยไปเลยไม่เป็นไรรอได้ค่ะ นี่อีกนิดนึงเผื่อเมล็ดไหนไม่งอกนะคะ โรยลงไปเลย พอละนี่ค่ะ ดูได้เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ จากนั้น เราก็นำดินนะคะ นี่ค่ะนำดิน มาโรยทับนะคะ ด้านบน โรยเบาๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเมล็ดเขาจะงอกช้า เพราะเดี๋ยวเราจะคลุมตัวเมล็ดด้วยฟางอีกทีนะคะ ฟางแช่น้ำโรยไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ บางๆพอ เสร็จแล้ว ขุยมะพร้าวนิดนึง มีอยู่ในดินนะคะ ที่ซื้อมา จากนั้นนะคะ เราก็นำฟางที่เราแช่น้ำนะคะ ถ้าใครไม่แช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะกระเด็นแล้วก็รดน้ำให้เขาชุ่มหน่อยนึงนะคะ แต่หญิงก็จะแช่น้ำก่อนเพื่อจะง่ายในการคลุมนะคะ นี่คลุมลงไปเลย บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องกลัวว่าตัวเมล็ดผักชีจะงอกออกมาไม่ได้นะคะ ถ้าเราคลุมดินไว้อย่างนี้ก็เพื่อรักษาความชื้นให้กับหน้าดินของเรานะคะ แล้วก็เมื่อเรารดน้ำสักประมาณ 4-5 วันนะคะ ตัวเมล็ดผักชีก็จะงอกขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะแทงออกมาเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะงอกขึ้นมาไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะกันด้วยเวลาเรารดน้ำนะคะ เมล็ดผักชีก็จะไม่กระเด็น แล้วมันก็สามารถที่จะแบบเป็นต้นที่แข็งแรงที่จะงอกตรงๆขึ้นมาได้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มารดน้ำเลยค่ะ รดไปให้ชุ่มเลยนะคะ ครั้งแรกนี้ก็คือเราต้องรดให้ชุ่มเลยค่ะ ให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะข้างล่างก็มีขุยมะพร้าวในการเก็บความชื้นแล้ว แล้วก็ข้างบนก็มีฟางด้วย นี่เดี๋ยวจะรดอีกหนึ่งบัวนะคะ นี่นะคะ หญิงจะใช้เป็นบัวเล็กนะคะ ถ้าใครเป็นบัวใหญ่ก็รดแค่บัวเดียวก็พอนะคะ ก็ชุ่มแล้ว นี่ก็ใช้เป็นสองบัวนะคะ ในการรด รดให้ชุ่มเลย